สวัสดีครับ วันนี้เรามาดูเรื่องการเคลียร์ disk cache กันนะครับ เราก็จะลอง new composition ขึ้นมา จากเมื่อกี้นะครับ มันเตือนขึ้นมาว่า disk cache เรา มันมีเนื้อที่จำกัด ควรจะเคลียร์ได้แล้ว ให้เราเคลียร์โดยการมาที่ตรงนี้ครับ edit preference media and disk cache ตรงนี้นะครับ ให้เราเลือก empty disk cache ตรงนี้ แล้วก็มันจะถามว่าคุณต้องการ delete ใช่ไหม ตอบโอเค เท่านี้เองครับ disk cache การเคลียร์ disk cache มันก็จะทำให้โปรแกรมเราสามารถทำงานได้สะดวกลื่นไหลมากขึ้นนะครับ โอเค แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ